เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2563 พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 พันตำรวจเอกชรินทร์ โกพัฒน์ตา พันตำรวจเอกเศกสิทธิ์ สุภาอ้วน พันตำรวจเอกไพฑูรย์ พิทักษ์ธรรม คณะกกตรสน.หลักสอง คุณลนิดา กิติกวินเดช ประธานบริษัทวินเนอร์ครอสเมดจำกัด ผู้ผลิตจำหน่ายยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นตา 5 ดาว 4A ร่วมเดินทางมายังสน.หลักสองเพื่อมอบสิ่งของและเลี้ยงขอบคุณข้าราชการตำรวจสน.หลักสอง โดยมีพันตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์ ผู้กำกับการสน.หลักสองพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสน.หลักสองรอให้การต้อนรับ จากนโยบายของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบโครงการบำรุงขวัญและสร้างกำลังใจให้กับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ดูแลประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมา โดยได้ปฏิบัติหน้าที่และเสียสละเพื่อประชาชน พร้อมทั้งมีโอกาสสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 แต่ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง และในวันนี้ทางพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 ได้ลงมือทำอาหารโดยมีก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมู ไอศครีม น้ำอัดลม เพื่อแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจของทางสน.หลักสองได้รับประทาน หลังจากที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่มีวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กันอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ในการมอบสิ่งของและเลี้ยงอาหารเพื่อเป็นการบำรุงขวัญและสร้างกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไม่เคยทอดทิ้งข้าราชการชั้นผู้น้อย และอยู่เคียงข้างเสมอ อีกทั้งตระหนักถึงการยังชีพรวมทั้งครอบครัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดังนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆได้นำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หลักสอง ตีสมเด็จรายงาน